ถุงนมโฟมถุงมาม่าถุงพลาสติกขวดน้ำแก้วน้ำถุงนมโฟมถุงมาม่าถุงพลาสติกขวดน้ำแก้วน้ำถุงนมโฟมถุงมาม่าถุงพลาสติกขวดน้ำแก้วน้ำ
ยาฉีดกันยุงด้วย
ถังแดงถังเหลืองถังเขียวถังแดงถังเหลืองถังเขียว
ถังน้ำเงินก็มีนะ
รู้
อย่าดูสิ
นี่นี่นี่พวกเธอพวกเธอทำอะไรกันอยู่เหรอจ๊ะ ก็กำลังคิดวิธีการทำให้โรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนสะอาดปราศจากขยะกันสิ
สะอาดอยู่แล้วนี่
ใช่ แต่ต้องฝึกวินัยในการคัดแยกขยะ ลดขยะ รู้จักนำขยะไปขาย แยกขยะรีไซเคิลให้ถูกต้องด้วย จึงจะเป็นความรู้ที่คงทนจริงๆ
ทิ้งขยะได้ถูกสีถังตามประเภทขยะด้วยนะ
เออพูดผิดตรงไหนวะ โอ้โหล้อเล่นล้อเล่น เราต้องจัดแยกขยะแยกตามประเภทที่ถูกสีของถัง
ถังแดงขยะอันตรายที่ฉีดกันยุงนั่นแหละตัวอย่าง
ถุงมาม่าขวดน้ำแก้วน้ำลงถังสีเหลืองนำไปรีไซเคิล
จะบอกอะไรนะนี่ จะบอกอะไรนะนี่ทิ้งใบไม้ลงสีลงถังสีเขียวถังน้ำเงินสีสวยงามตาถังน้ำเงินสีสวยงามตาโฟมและขยะนานาที่ทำลายไม่ได้
ถ้าทุกคนทำให้โรงเรียนสะอาดได้ถาวร บ้านเรา เขตเมืองของเรา ก็สะอาดได้ไม่ยากเลย
วินัยเริ่มที่บ้านและโรงเรียน สอนลูกหลานให้มีระเบียบนะคะ
ถูกต้อง
เหรอกิจกรรมประหยัดพลังงาน กิจกรรมปรับภูมิทัศน์ กิจกรรมห้าสอการลดคาร์บอนต่ำ ก็ทำให้บ้านเมืองสะอาดได้นะ
ทำยังไง ทำยังไง ทำด้วย ทำด้วย
ฟังนะ
บูรณาการได้ทุกสถานที่ How to Stop Global Warming
Ride a bicycle.
Plant a tree. Open a window.
Don't use plastic bag. Should use cloth bag.
And plant it.
เก่งจัง เก่งจังน้อง เก่งจัง เก่งจังน้อง เฮ้ย เก่งมากเลยเพื่อน
ถ้าอย่างนั้น เรามาร่วมมือกั
นทำให้โรงเรียนอนุบาลขอนแก่นของเรา เป็นโรงเรียนที่สะอาดที่สุดในจังหวัดขอนแก่นเลย
ในวาระเฉลิมพระเกียรติพ่อหลวง เพื่อพระชนมายุยืนนานขอกราบขอบพระคุณพ่อแม่ทุกท่าน ที่ร่วมทำความดี ปลูกจิตสำนึกการรักบ้านเกิดช่วยกันชูเชิดเมืองขอนแก่นแสดงเจตนารมณ์ดังทั่วแดนขอนแก่นเมืองสะอาด มุ่งสู่จังหวัด Zero Waste เราขอนำพระมวลประชา อนุบาลขอนแก่นขอวานา ร่วมรักสามัคคี ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดี ที่เดินตามตามรอยพ่อหลวงเป็นแบบอย่างที่ดีให้พวกเราทำตามลูกอนุบาลซึ้งน้ำใจ ขอบคุณครับ ในหลวงของแผ่นดิน
แผ่นดินทรายกลายเป็นแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่ หยดน้ำหยาดเหงื่อพระองค์หยดลงที่ไหน ทุกข์ร้อนจะพลันสลายทุกภัยจะไม่อาจเข้ามาในหลวงของแผ่นดิน ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เราแสนงาม ตั้งแต่เล็กจนโตจำได้ทุกอย่างใต้ร่มพระบริบาลสุขสำราญด้วยความร่มเย็น แผ่นดินนี้คือบ้านคือแดนสวรรค์แสนสุขใจ มีทุกอย่างที่ดีเพราะใคร ฉันจะไม่ลืม
เชิญเถิดพวกเรา ชาวไทยทุกคน เศรษฐกิจแก้จน ช่วยอนุรักษ์พลังงาน น้ำน้ำมันไฟฟ้า ใช้เกิดคุณค่าทุกงาน ประหยัดใช้งาน ชาวอนุบาลคิดทำ อย่าใช้เกินจำเป็น ใช้ถูกประเด็นจงจำ เรามาเป็นผู้นำร่วมอนุรักษ์พลังงานทรัพยากรประหยัดใช้ สุรุ่ยสุร่ายไม่นาน ปิดน้ำปิดไฟตรวจทาน จะไม่พบผ่านความจน มาช่วยกันเถิดมาเปิดความคิดดีๆมาช่วยกันที่ร่วมอนุรักษ์ทุกคนถ้าคืนเดินเด้อไม่ประหยัดจะยากจนมาเถิดทุกคนมาร่วมประหยัดพลังงานช่วยกันทุกคนไม่มีจนไม่ขาดแคลน มาเถิดพวกเรา ยังไม่สายที่จะเริ่ม หยุดใช้พลังงานแบบเดิม เก็บเอาไว้เติมยามขาดแคลน ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกัน ใช้พลังงานทดแทน รักสิ่งแวดล้อมทั่วแดน เราไม่ขาดแคลนพลังงาน มาช่วยกันเถิดมาเปิดความคิดดีๆมาช่วยกันที่ร่วมอนุรักษ์ทุกคนถ้าคืนดึกดื้อไม่ประหยัดจะยากจนมาเถิดทุกคนมาร่วมประหยัดพลังงานช่วยกันทุกคนไม่มีจนไม่ขาดแคลน มาเถิดพวกเรา ยังไม่สายที่จะเริ่ม หยุดใช้พลังงานแบบเดิมเก็บเอาไว้เติมยามขาดแคลนขอบคุณทุกคนที่ช่วยกัน ใช้พลังงานทดแทน รักสิ่งแวดล้อมทั่วแดน เราไม่ขาดแคลนพลังงาน รักสิ่งแวดล้อมทั่วแดน เราไม่ขาดแคลนพลัง งาน
ปรบขอเสียงปรบมืออีกครั้งนะครับให้กับน้องๆนะครับจากโรงเรียน อนุบาลขอนแก่นกับการแสดงโรงเรียนสะอาดนะครับโอ้โห
พวกเราคือที่ระวังเศษขยะและแบ่งต่างประเภท ก่อนจะทิ้งควรจะรู้ว่ามีอะไรบ้าง ฉันนี่คือถังขยะที่เราฝากทั่วไป ขยะอันตรายนั้นไม่ควรทิ้งที่ฉันควรระวังให้ดี ส่วนขยะเปียกนั้นให้ทิ้งที่ฉันจำไว้ และสิ่งเราสำคัญจงจำให้ดีรีไซเคิลโอ้ย
นี่เธอวันนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันดี อืม ฉันว่าเราไปดูหนังกันดีกว่านะ ดีๆ งั้นไปกันเลย ยายยายดูนู่นสิ ทำไมพี่สามคนนั้นทิ้งขยะลงพื้น ดูสิสกปรกไปหมดเลย
หลานด้วยนะนี่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีและหลานอย่าได้ทำตามเป็นอันขาดเราเกิดเป็นคนไทยต้องกตัญญูต่อพื้นแผ่นดินไทยอย่าทำให้บ้านเมืองต้องสกปรกไปยายจะพาไปทำความดีเพื่อถวายแด่พ่อหลวงของเราโดยการเก็บขยะเหล่านี้กันเถอะ
แต่ถังขยะมีหลายถังจังเลยยาย เราจะทิ้งทางไหนดีล่ะ
อะอะอะหมามะหมามะอัศวินน้อยจะบอก ถังขยะสีเหลือง ให้ทิ้งสิ่งที่นำไปรีไซเคิลได้เช่น ขวดน้ำ กระป๋องน้ำอัดลม ถังขยะสีน้ำเงินเป็นถังขยะทั่วไป ให้ทิ้งสิ่งที่นำไปใช้ประโยชน์ไม่ได้ ถังขยะสีเขียวเป็นขยะเปียก ถังขยะสีแดงเป็นขยะอันตราย ให้ทิ้งขยะที่เป็นอันตราย
ขอบใจมากนะอัศวินน้อยแหมเก่งจริงๆเลยนะจ๊ะ
Welcome เสร็จภารกิจแล้วไปดีกว่า อย่าทิ้งทิ้งอย่าทิ้งเศษขยะ พวกเธอดูสิที่สวนสาธารณะเมืองขอนแก่นของเราช่างสะอาดและร่มรื่นดีจริงๆเลย มีถังขยะที่คัดแยกประเภทไว้เหมือนที่โรงเรียนของเราด้วย
ใช่แล้วจ้ะ เพราะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดของเรามีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลที่จะทำให้ขอนแก่นชู Zero Waste สองพันยี่สิบ
ท่านพ่อเมืองของเรา ท่านพ่อเมืองของเรา ท่านกำธรถาวรสถิต ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ท่านได้รีบนำนโยบายมาดำเนินการในเขตจังหวัดขอนแก่นของเราทันทีเลย
ใช่แล้วจ้ะ เพราะท่านเห็นว่าปัญหาเรื่องขยะเป็นเรื่องใหญ่ที่ทุกคนต้องร่วมมือกันแก้ไข โดยท่านเน้นพื้นที่ เก้า กลุ่มหลัก ซึ่งประกอบด้วยสถานที่ราชการต่างๆ องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น สถานศึกษา โรงเรียน หมู่บ้าน ถนนสายต่างๆ แม่น้ำคูคลอง วัด สถานบริการสาธารณะ ตลาด
ถ้าทุกคนร่วมมือกันอย่างจริงจัง จังหวัดขอนแก่นของเราก็จะเป็นเมืองที่สะอาด น่าอยู่ บ้านเมืองมีระเบียบเรียบร้อย และที่สำคัญยังช่วยสร้างวินัยให้กับคนในชาติด้วยจ้า
และเป็นการช่วยลดภาวะโลกร้อนด้วยนะจ๊ะ
ก็ทำให้เมืองขอนแก่นของเราเป็นเมืองที่ปราศจากขยะภายในปี สองพันยี่สิบ ไงล่ะจ๊ะ ฉะนั้นพวกเราทุกคนต้องร่วมมือกันตั้งแต่วันนี้ในการกำจัดคัดแยกขยะและพยายาม reduce ลดการใช้สิ่งของที่เป็นขยะให้เหลือน้อยลง จนไม่มีขยะให้เหลือทิ้งเลย
และที่โรงเรียนมหาไถ่ศึกษาเมืองพลของพวกเรา ก็มีการรณรงค์เมืองสะอาดคนในชาติมีสิทธิ์เช่นกัน โดยมีถังขยะที่แยกประเภทไว้อย่างเป็นระเบียบ และนำขยะที่สามารถใช้ประโยชน์มารีไซเคิลเป็นของเครื่องใช้ต่างๆ มากมาย
เช่น นำขวดน้ำมาทำเป็นถังขยะอัศวินน้อยพิทักษ์ห้าสอนำขวดน้ำมาทำเป็นโต๊ะเก้าอี้ชุดรับแขกที่สวยงามที่สามารถใช้งานได้จริง
และก็นำถุงขนม ถุงนมโรงเรียนที่เราดื่มกันทุกวัน มาทำผ้ากันเปื้อน ทำกระเป๋า ทำตะกร้าใส่ของที่สวยงาม และยังมีสิ่งประดิษฐ์อื่นๆอีกมากมาย ซึ่งสิ่งของรีไซเคิลทุกอย่าง นักเรียนจะเป็นคนทำเอง โดยมีคุณครูคอยให้คำแนะนำปรึกษา บางอย่างยังสามารถนำไปขายเพิ่มรายได้ให้กับเราด้วยนะจ๊ะ
นับว่าโรงเรียนของพวกเราได้ส่งเสริมให้นักเรียนน้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงมาใช้ในการดำเนินชีวิตอย่างแท้จริง เห็นคุณค่าของสิ่งของมากขึ้น ใช้จ่ายอย่างประหยัด รู้จักเก็บออม มีความขยัน อดทน มีความซื่อสัตย์ ใฝ่เรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ
ใช่แล้วจ้ะ เมื่อก่อนเราใช้เงินอย่างฟุ่มเฟือย แต่ตอนนี้เราเลิกซื้อของที่ไม่จำเป็นแล้ว และหันมาเก็บออม เพื่อมีเงินไว้ใช้ในยามจำเป็น และไม่ต้องขอคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะ
เราก็เหมือนกัน เวลาใช้อุปกรณ์การเรียน ก็จะใช้ให้คุ้มค่าที่สุด จะได้ประหยัดไม่ได้ซื้อใหม่บ่อยๆไงล่ะ
และพวกเราก็สามารถใช้ถุงผ้า ถุงรีไซเคิลจากถุงนม หรือตะกร้าแทนถุงพลาสติกได้ด้วยนะ เราควรไปบอกคุณแม่ของเราให้ใช้ด้วย เวลาไปจ่ายตลาดจะได้ไม่ต้องใส่ถุงพลาสติก เพื่อลดภาวะโลกร้อนด้วยนะจ๊ะ
ดีมากจ้ะ ต่อไปนี้เราจะต้องแยกขยะก่อนทิ้งทุกครั้ง และกลับไปบอกคุณพ่อคุณแม่ของเรา และทุกคนที่เรารู้จัก ให้แยกขยะก่อนทิ้งทุกครั้งด้วย
อะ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 ยังไม่หมดนะคะ เราต้องช่วยกันลดขยะลง ถ้าไม่จำเป็น ไม่ต้องให้มีเศษขยะเหลือทิ้งเลย และอีกอย่างที่สำคัญ เราควรปลูกต้นไม้ให้เยอะๆ เพื่อรักษาทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม สัตว์จะได้มีที่อยู่อาศัย และเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติแด่พ่อหลวงของเราด้วยจ้า
เมืองขอนแก่นของเราจะสะอาด ถ้าปราศจากขยะ เชิญชวนนะคะ แยกขยะก่อนทิ้ง แยกขยะมันดียังไง ทำไม ทำไมเราควรใส่ใจมาแยกขยะ ยะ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 
ขยะ
ขยะ
ก็
ก็มีมากมายกว่าจะ
กว่าจะสลายต้องใช้เวลาหลายปี
สลายใช้เวลาหลายปี ถ้าเราช่วยกันแยกขยะ
ถ้าเราช่วยกันแยกขยะในวันนี้
จะเป็นผลดีกับ
ทุกทุกคน
บางอย่างก็ช่วยสร้างรายได้ และอีกมากมาย
ก็นำมารีไซเคิล
รู้แล้วอย่างนี้อย่าทำเป็น
ทำ
ขอเชิญทุกคนขยับ
ขยับ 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 มาช่วยกันแยกขยะ ยะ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  Khonkaen Zero Waste two thousand twenty ภายในปี สองพันยี่สิบ เมืองขอนแก่นของเราจะปราศจากขยะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ปรบมือให้กับตัวแทนจากอนุบาลขอนแก่นครับ วันนี้การแสดงแจ๋วมากนะครับ เป็นพลังน้อยๆที่วันนี้จะขับเคลื่อนประเทศไปสู่วินห้าสองของเรา ขอเสียงปรบมือให้กับตัวแทนจากมหาไถ่ศึกษาเมืองพลครับ โอกาสนี้ขอขอบพระคุณท่านรองอธิบดีกรมส่งเสริมคุณ